นักขายส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคุยกับลูกค้า เขาเอาเวลาส่วนใหญ่ไปพูดถึงสินค้า บอกว่ามันดีแค่ไหนมีประโยชน์ยังไง นี่คือความผิดพลาดใหญ่นะคะ ใช่ การอธิบายข้อดีของสินค้ามันสำคัญนะคะ แต่คำถามคือ แล้วทำไมลูกค้าต้องสนใจ มันสำคัญกับเขายังไง มันช่วยแก้ปัญหาอะไรของเขาได้ ถ้าคุณอยากปิดการขายได้มากขึ้น คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเขากังวลเรื่องอะไร เขากำลังมองหาอะไร เขามีปัญหาอะไรตอนนี้ และอะไรคือสิ่งที่เขาอยากแก้ให้ได้ คุณต้องตอบคำถามสี่ข้อนี้ให้ได้นะคะ ข้อความของคุณหรือคำพูดของคุณจะได้ผล ก็ต่อเมื่อคุณโฟกัสที่ลูกค้าก่อน โฟกัสกับปัญหาของเขา ไม่ใช่แค่พูดถึงสินค้าของคุณ เพราะถ้าเขาเชื่อมโยงไม่ได้ว่าสินค้าของคุณมันแก้ปัญหาให้เขายังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เขาจะไม่ซื้อ เขาจะไม่ตัดสินใจ คุณก็จะปิดการขายไม่ได้